สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ชีวิตติดดิน in Germany วันนี้ พามาเดินเล่น ยามเย็นอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ เวลาสองทุ่มสามทุ่มตอนนี้นะคะ ยังไม่มืดเลยค่ะ ยังมีแสงแดดแล้วก็ท้องฟ้าสดใสมีเมฆให้ได้ชมกันนะคะ บรรยากาศในภาพนี้เหมือนภาพวาดเลยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นทุ่งข้าวสาลีนะคะ ตอนนี้เขาเริ่มออกรวงแล้วค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าวันนี้เราจะพาไปชมดอกกุหลาบของเพื่อนบ้านค่ะ เดินผ่านบ้านของคนอื่นในหมู่บ้านนะคะเพื่อนๆ มีทั้งดอกเล็กดอกใหญ่นะคะ ที่แข่งกันชูช่อนะคะ อดที่จะนำภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆไม่ได้จริงๆค่ะ ว่ากุหลาบหน้าบ้านของตัวเองสวยแล้วนะคะเพื่อนๆ ไปเดินชมของเพื่อนบ้านค่ะ สวยกว่าอีกค่ะเพื่อนๆ มีทั้งช่อเล็กช่อใหญ่เลยนะคะ และวันนี้ก็นำเอาสาระน่ารู้เกี่ยวกับกุหลาบมาฝากกันด้วยค่ะ ว่ากันว่ากุหลาบเกิดขึ้นมาเมื่อ เจ็ดสิบ ล้านปีที่แล้วนะคะเพื่อนๆ ตามประวัติเล่าว่ากุหลาบถูกนำมาปลูกในพระราชวังของจักรพรรดิในสมัยราชวงศ์ฮั่นนะคะ ราว ห้าพัน ปีมาแล้วค่ะ ส่วนชาวอียิปต์เองก็ปลูกกุหลาบส่งออกขายนะคะ แล้วก็ชาวโรมันเป็นชาติที่รักดอกกุหลาบมากๆค่ะ ในยุโรปนะคะ ประเทศเนเธอร์แลนด์ถือว่าเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในการส่งออกกุหลาบค่ะ กุหลาบนะคะ คือดอกไม้ที่ได้รับความนิยมปลูกมากที่สุดชนิดหนึ่งของโลกนะคะ มีต้นกำเนิดจากทวีปเอเชียค่ะ มีผู้คนนิยมปลูกเพื่อความสวยงาม ตกแต่งสวน ประดับตกแต่งบ้าน ประดับสถานที่ แล้วก็ปลูกเพื่อการพาณิชย์ค่ะ โดยดอกกุหลาบนะคะ จะนำไปสกัดน้ำหอมค่ะ แล้วก็นำไปทำส่วนประกอบของสปานะคะ การขยายพันธุ์ดอกกุหลาบนั้นนะคะ เพื่อนๆก็ทำได้โดยการเพาะเมล็ดค่ะ หรือไม่ก็การต่อกิ่งทาบกิ่งนะคะ หรือการติดตาก็สามารถใช้ในการแพร่พันธุ์ได้ค่ะ สำหรับสภาพที่เหมาะสมในการปลูกเจ้ากุหลาบนี้นะคะ ก็ควรจะเป็นพื้นที่ที่ระบายน้ำได้ดีค่ะ แล้วก็ดินมีความเป็นกรดเล็กน้อยนะคะ แล้วก็มีแสงแดดส่องถึงค่ะเพื่อนๆ อากาศที่เหมาะสมนะคะ ในอินเทอร์เน็ตบอกไว้ว่าประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบห้า องศาค่ะ สำหรับโรคที่เกิดขึ้นได้กับกุหลาบก็มีโรคราน้ำค้างนะคะ โรคราแป้ง โรคใบจุดสีดำค่ะ หรือราสีเทานะคะ หรือเชื้อโรคที่เกิดจากไวรัสค่ะ ส่วนศัตรูพืชหรือว่าแมลงนะคะ ก็จะมีไรแดงค่ะ เพลี้ยไฟนะคะ หนอนเจาะสมอฝ้ายนะคะ แล้วก็ด้วงกุหลาบค่ะ เพลี้ยหอยหรือเพลี้ยอ่อนก็สามารถเป็นศัตรูของกุหลาบได้เช่นกันค่ะ ส่วนความหมายของกุหลาบแต่ละสีนะคะ หน่อยเคยได้ทำวิดีโอไว้ในช่วงวันวาเลนไทน์นะคะ ว่าดอกกุหลาบสีอะไรมีความหมายว่าอย่างไรนะคะ ก็สามารถไปหาดูกันได้ค่ะ แต่วันนี้ลองมาฟังกันเล่นๆนะคะเพื่อนๆว่าจำนวนดอกกุหลาบที่มอบให้กันแล้วสื่อความหมายว่าอย่างไรบ้างค่ะ ฟังกันเล่นๆสบายๆขำๆนะคะเพื่อนๆ การให้ดอกกุหลาบหนึ่งดอกนะคะ หมายถึงรักแรกพบค่ะ ให้สองดอกนะคะ แสดงความรู้สึกที่ดีที่ให้กันค่ะ ส่วนสามดอกหมายถึงฉันรักเธอนะคะ เจ็ดดอกคุณทำให้ฉันหลงไหลค่ะ ส่วนเก้าดอกนะคะ เราสองคนจะรักกันตลอดไปค่ะ สิบดอกคุณเป็นคนที่ดีเลิศมากๆค่ะ สิบเอ็ดดอกนะคะ คุณเป็นสมบัติที่มีค่าชิ้นเดียวของฉันค่ะ สิบสองดอก ขอให้เธอเป็นคู่ของฉันเพียงคนเดียวนะคะ สิบสามดอก เป็นเพื่อนแท้เสมอค่ะ ส่วนสิบห้าดอก ฉันรู้สึกเสียใจจริงๆ ยี่สิบดอกนะคะ ฉันมีความจริงใจต่อเธอค่ะ ยี่สิบเอ็ดดอก ชีวิตนี้ฉันมอบให้เธอ สามสิบหกดอก ฉันยังจำความหลังอันแสนหวานได้ค่ะ สี่สิบดอก ความรักของฉันเป็นรักแท้ค่ะ ส่วน เก้าสิบเก้าดอก ฉันจะรักเธอจนวันตาย หนึ่งร้อยดอก ฉันอุทิศชีวิตนี้เพื่อเธอ หนึ่งร้อยหนึ่งดอก ฉันมีคุณเพียงคนเดียวเท่านั้น หนึ่งร้อยแปดดอกค่ะ คุณจะแต่งงานกับฉันไหม คิดว่าสาวๆคงอยากจะได้หนึ่งร้อยแปดดอกนะคะ ส่วนสุดท้ายค่ะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าดอก ฉันจะรักคุณจนวินาทีสุดท้ายค่ะ ฟังกันเล่นๆขำๆไปนะคะเพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับความงามในวันนี้ที่นำมาฝากกันค่ะ กุหลาบที่นำมาฝากในวันนี้นะคะ เป็นของเพื่อนบ้านทั้งนั้นเลยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้รับความเพลิดเพลินไปด้วยกันนะคะ แล้วก็ฟังสาระหรือว่าอาจจะไม่ใช่สาระนะคะเพื่อนๆ แต่ก็ฟังกันเพลินๆค่ะ ถ้าชอบคลิปก็รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากๆ สำหรับทุกท่านที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปนะคะ พบกันได้ใหม่กับช่องชีวิตติดดิน in Germany ช่องที่มีแต่ความสวยงามและความสบายใจมาฝากเพื่อนๆนะคะ ถ้าชอบคลิปก็รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปแล้วค่ะ และหวังว่าคงจะได้เจอกันอีกในคลิปหน้านะคะ รักษาสุขภาพของตัวท่านเองและก็คนรอบข้างด้วยนะคะ สวัสดีและมีความสุขมากๆค่ะ